การเอาใจใส่จากประเทศจีน โดยเฉพาะ ผู้นำทางด้านการศึกษาของจีนได้มีโอกาสมาเที่ยวเมืองพัทยา แล้วก็มาเห็นโรงเรียนของเรานะครับ เป็นโรงเรียนที่ มีโอกาสได้พัฒนาเติบโตไปอย่างได้ดียิ่งนะครับ ทางประเทศจีนหรือว่าทางกระทรวงศึกษาธิการก็คือมีหน่วยงานหนึ่งของกระทรวงศึกษาธิการก็คือฮั่นปั้นนะครับ ให้ความสนับสนุนในเรื่องการเรียนการสอนภาษาจีนเป็นอย่างยิ่ง ก็อย่างที่ ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือห้องเรียนขงจื่อนะครับที่ได้มา ตั้งอยู่ที่โรงเรียนของเรานะครับ ก็เป็นโอกาสอันดี หรือว่าเป็นโชคดีของนักเรียนโรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยาเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้สัมผัส แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจริง ๆ ในการเรียนการสอนภาษาจีนเป็นอย่างดียิ่ง โดยเฉพาะสื่อการเรียนการสอนที่ประเทศไทยเราต้องยอมรับว่าภาษาจีนนะครับได้พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นการมีสื่อการสอนที่ทันสมัยที่ในประเทศไทยเรายังไม่มีขาย แต่ว่าเด็กของเรานะครับ เด็กโรงเรียนสว่างบริบูรณ์วิทยาของเราเนี่ยโอกาสดีโชคดีนะครับ ได้มีโอกาสสัมผัสนะครับ และได้ศึกษาเล่าเรียนเป็นการช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้ภาษาจีนได้เร็วยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ อันนี้ขอเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ เมื่อกี้พูดค้างว่าในเรื่องของการว่า go inter คือประเทศจีนนะคะ อยากจะ คุยกับท่านอาจารย์สมชายให้นำเสนอนิดนึงเรา go กันยังไงบ้าง go ยังไง
ครับ ก
นะคะ
็ พูดถึงตรงนี้ก็โชคดีอีกแล้วนะครับได้มีหน่วยงานของ
ค่ะ
หรือว่าสถาบันต่างๆในประเทศจีนนะครับ พอมาประเทศไทย พอพูดถึงโรงเรียนสว่างตอนนี้ก็เรียกว่าเราก็ ติดชื่อติดตลาดนะครับ ทุกคนก็อยากจะมาเยี่ยมชมอยากมาดู พอมาดูแล้วก็เกิดความประทับใจเห็นเด็กของเรามีความสามารถ เรียกว่าสู้เขาได้นะครับ ก็เลยให้โอกาสกับเด็กเราคือให้ทุนการศึกษา นะครับ หลังจากจบของเราม.3 แล้วเนี่ย ให้ทุนการศึกษาเราไปเรียนต่อมัธยมปลายที่ประเทศจีนนะโดยนะครับให้ เรียนฟรีแต่เพียงแต่ของเรามาไปเสียเฉพาะค่าที่อยู่แล้วก็ ค่าอาหารการกินเท่านั้น แล้วผู้ปกครองของเรา ก็เรียกว่ามองการไกลเห็นความสำคัญของภาษานะครับ ก็เลย ให้การสนับสนุนส่งบุตรหลานส่งลูกไปเรียนที่ประเทศจีน ปัจจุบันนะครับเราส่งไป3 ปีแล้วปัจจุบันมีนักเรียนของเราเนี่ยไปเรียนมัธยมปลายที่ประเทศจีนที่มณฑลกวางสี นะครับ เมืองหนันหนิงเป็นจำนวนถึง8 คน และก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่ง
ท่านผอ.จะฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมคะ
ค่ะก็ ใน ลักษณะของการเป็นครูนะคะ สิ่งที่จะฝากก็คือฝากให้ผู้ปกครองหรือว่าท่านผู้ชมที่มีบุตรหลานทุกท่านนะ